สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่สายแล้วนะคะ นานๆทีเราจะเห็นเจ้ากระบะทำเงินล้านทำเงินล้านยังไง เจ้าตัวนี้จะเป็นสเปคแคป เกรด S ตัวเริ่มต้นสีตัวใหม่แล้วเป็นคอกซิ่ง เราจะดูกันว่าทำเงินล้านรถทำมาหากินเลย ตัวนี้นะคะเป็นสเปคแคป เกรด เอส ดี เอ ตัวเริ่มต้นแล้วเป็นสีตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ มีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมบ้างที่เพิ่มเติมความสวยหรูลงตัวได้อย่างนี้ ก็คืออันดับแรกนะคะ เจ้าสีโทนใหม่ของเรานี้เลย กระเถิบมาด้านหลังวันนี้พี่สายก็จัดโปรโมชั่นให้ด้วยนะ ด้านหลังของพี่สายมีเสริมนานๆทีเราจะเห็นไอ้เจ้าคอกซิ่งของเรานี่เอง ตัวนี้จะเป็นคอกซิ่งนะ คอกทำมาหากินของเราได้เลย ไว้บรรทุกของขนของได้แถมข้างล่างเรามีการเสริมแหนบกันให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ เราอยากได้เป็นแบบนี้หรือเป็นสีไทเทเราก็มีให้เพราะตอนนี้นะคะ เราก็ ร่วมตัวกับ คิดคอกซิ่งเป็นลูกค้าของทีมงานเราเองเลย ด้านในของตัวสเปคแคปตัวนี้เพิ่มเติมอะไรมาบ้าง ทุกอย่างเหมือนเดิม เพิ่มเติมหน้าจอเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเลย ตัวนี้เพิ่มเติมหน้าจอเข้ามานะคะ เป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Android ได้เหมือนกัน แล้วก็ iPhone ได้นะคะ เป็นเหมือนตัวเกรด แอล ดี เอ เลยนะคะ เพียงแต่ว่าตัวนี้เพิ่มเติมตัวนี้เข้ามา ก็เลยดูสวยหรูลงตัวเข้ามา และที่สำคัญตัวนี้พี่สายเปลี่ยนเบาะหนังให้กับลูกค้าด้วยนะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้โปรดีๆ เด็ดๆ แบบนี้ รถทำมาหากินผู้หญิงก็ซิ่งได้นะ บอกได้เลย พี่สายขับเองส่งเอง เดี๋ยวเราไปเจอกันว่าคันนี้จะไปส่งที่ไหน วันนี้พี่สายก็ จะนำรถออกไปส่งให้กับลูกค้านะคะ ถ้าอยากได้โปรดีๆเด็ดๆทักมาหาพี่สายได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า เก้า สาม หก สี่ หก เลยค่ะ วันนี้พี่สายพาเจ้าคันนี้ไปส่งมอบก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ